ตาสวด
สวัสดีครับพี่น้อง มาถึงแล้วครับบ้าน เสียงทองฟินแลนด์ป๊าด กว้างใหญ่ไพศาล บ้านแสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ไสกันล่ะ
ห้องน้ำไม่น่าไหน
ฮอดเจาะจองเด้อ แมลงแสงทองฟินแลนด์นะครับปะทะกับศิลปินภูไทครับ ทีมงานก็เดินทางมาฮอดครับพี่น้อง มากับหลายผู้หลายคนครับ สวัสดีครับพี่ก๊อต ท่านตื่น
คือคงหอดยา
<laughs> พระเอกทินกับมาพี่น้องนาบูตัดเจ้าอยู่เออ คือหอบปากหอบคล้องนี้ อ่า มาอีกหลายพี่น้องมารถบัสคันหนึ่งพุ่นนะ ถ้าปุ่นกับหอบของต๊อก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 น้ำด่ากันมาอยู่โอ้ยทางนั้นก็ได้ มือแรงนะครับพี่น้องแสงทองฟินแลนด์ปะทะศิลปินภูไทนะครับนาริตะไลฟ์ครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ ป๊าดมันกระตั้งใหญ่โตโหฬารเนาะ วันนี้มีช่างแต่งหน้าจาก ท็อปไลน์ <laughs> ช่างแต่งหน้าดังมากจากท็อปไลน์
จากค่ายคำม่วง
จากค่ายคำม่วง ฮัดฮัดแต่งหน้าดาราได้มือนี่นะ ว่าเราบ่ได้เด้
เข้าห้องน้ำจะลืม
มากหน้าหลายตาแต่ว่าตอนนี้ก็คือ คนเยอะมากครับ กำลัง จัดเตรียมของกัน มากมายอันนี้ก็หอบดีดี มีแต่ผู้หอบกับผู้หอบ
ดอกไม้นี่ให้โพสต์เรื่องที่บ้านเห็นโอ้ยเอาโทรศัพท์มาให้พ่อจะให้ให้
กลับเข้าไปได้ไม่ได้
โอ้ยเราสูง
แข็งแรงคือเก่ากับบ่ได้
สวัสดีครับ เมื่อยบ่ครับไก่ให้ก็จิมาหอดคำหอกคำมวง
น้องเฟิร์สแสงทองแสงทองฟินแลนด์สวัสดีพี่น้องทีมงานศิลปินผู้ไทยสุขุสุขคน
เอา ถามพ่อไป บอกกับพ่อไป พ่อจาบด้วยค่ะ
ตัวน้ำเพลเลย
เจอโพสต์จาบเลยนะ
ไม่ได้เอาค่าตัวน้ำเพล
ที่มาที่บ้านดีมา เอาท้ายพ่อจะท้ายให้ ถ่ายรูปเด้อลูกเด้อมาถ่ายรูปทุกคนเด้อมาพี่มาพี่มาหาพี่ลุยพี่มา มาผู้จัดการลุยมา เออ นี่เห็นบ่ตัวอย่างนี่เหมือนพระเอกสงนี่ถ่ายทุกคนเลยนะครับมาขอถ่ายรูปเลยแล้วก็โพสต์ตอนนี้เลย ทุกเฟซนะครับศิลปินทุกคนด้วยนะครับมาถ่ายเลยอย่าเสียเวลาเสียโอกาสอย่าเป็นคนภูเขาลูกน้อยมาดิดาด่วนเลยน้อย มาจะถ่ายรูปให้ มาเดี๋ยวนี้เลย
สวัสสวัสดีพระเอกเกมวัฒนาครับ
ถ่ายให้เองไปเดี๋ยวนี้
ครับ หล่อมากป้าดจากคือว่าเห็นเทิงรถบัส
สวัสดีครับ อ่า
อยู่อยู่ข้างหลัง
มาถ่ายให้
โอ้ยมาน้ำมูลนะครับ
ครับในพยาบาลเป็นถ่ายกับเจ้าภาพก่อนมา มาปัดก่อนมา น้อยน้อยมาน้อยมา
ก็เลยเป็นตากล้องอีกพ่อข่อย
อย่าเป้าเอออ่าโอเค ดามาดา มาเร็ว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  มาอย่าพระเอกน้อยสุดมันมาดูมา
พ่อจะมาบังคับถ่ายรูปหนาทะเลแตงบริกาท้าย
เอาเข้าใหม่ก้อนก็ได้โอเค
หน้าเหลือเอียนๆอยู่
หนามุกเขาเหลือเอ็นเอ็นอยู่
ครับโอเคไปพี่
บ่ได้เด้อนี่
เออเราจะได้ รีบถ่ายลุยกับถ่ายด่วนเอาเร็วเอาไป ส่งให้กันเอาเด้อ
ไอทรงกามานะครับวันนี้
ครับ
นี่ครับ
ป้าดคือหน้าแจ้งหน้าใจก็พูดอดีตแท้
พอกระแสตัวมาเสียเวลาอย่าง
ว่า
เบื้องหน้า
พอกับรถบัสมาไกลๆ
จะฉันยองแต่หนา
เบื้องหน้าเขาบักขาวบักแจ้งนึงบัดนี้
เรียกรถไปไกลๆมา
หน้าพระเอก
หน้าเฮา เฮาคือผีอำนะครับ
เพื่อนให้โอกาสน้องเขาก็รู้เขามาสั่ง
คือว่า
เขาก็ตากแดดตากลมเฮาบัดอยู่ในห้องแอร์มันคือ
กระแสได้นี่ เขาเห็นของเพื่อนไปเพราะอะไรนี่เข้ามาศิลปินผู้ไทยมีชื่อเสียง
คือแหลกกว่าเขาแท้
ไปดำหน้า
แต่หาอยู่หากินในโลกโซเชียลก็ลูกหลาน
เฮาเฮาต้องไปดำนาเปิดปิดประตูในมันร้อน
มามามา ป๊อปปี้ไปไหนละ อันแก้วมาแก้วนี่มาถ่ายกับพี่เห็นไหม พี่ไปพามาลูกออกมา มาดู อ่าเร็ว ใครยังไม่ถ่ายมาพี่มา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 ลูก ผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่ลุยพอพี่เลิกคนหนึ่งเด้อ โอเคครับ มามาป้อม
ตากล้องมือโปรเด้อ
มา มาเร็วใครยังไม่ถ่ายมา ลูกเด้อลูกเด้อ ถ่ายกันนี่ไป บอก
ช่างแต่งหน้าจากท็อปไลน์ครับ
เอารวมๆเลยมารวมๆพี่ลุยด้วยนะถ่ายพี่ลุยด้วยนะ เอามารวมๆเร็ว พี่ลุยพี่ลุยพี่ลุยคนหนึ่งมาเร็วๆเนี่ยพี่ลุยนะก็ถ่ายพี่ลุย
บอลไปแล้วครับ
จริงๆใช่เร็ว เอามาเก็บเกี่ยวได้หนึ่งต้องคุณก็ไม่ได้ เออ
มาถ่ายรวมหน่อย
เออมาถ่ายกับพี่ลุยหน่อยมาลูกไหมแก้วมาถ่ายกับพี่ลุยหน่อยลูกมา
แค่นี้ด้วยเนี่ย
โอเคแก้วน้องอีกหน่อย เขาน้องแก้วว่าไปใส่เหรอ โอเค ที่สดนะไหม
สวัสดีครับ คนหลายหลายครับ
เออ ใช่ใช่มาถ่ายหมดเลยมาลูกมา เอา
มายืนตรงกลางแค่ว่า
ส่งให้เพื่อนๆนะ
คนขึ้นหลายแท้
ส่งเข้ากลุ่มแล้วก็ก๊อปเอาลูกเด้อ ส่งเข้ากลุ่มแล้วก็ก๊อปเอาเลย
พี่ไปครับ
มาแม่มาค่ะ
มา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  นั่งลูกนั่งนั่งนั่ง